คือว่าเปิดคลิปเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับกับรายการชื่อว่า แอบโชว์โมเดล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาเปิดคลิปด้วยการเอากล่องมาให้ดูก่อนนะครับกล่องตัวนี้ก็เป็นงานที่แบบของบันไดเลยนะครับที่ผมไปหามาคือหาเจ้าตัวนี้แบบหาราคาที่ถูกๆมันไม่ค่อยมีแล้วเพื่อนๆครับก็เลยคิดว่าพยายาม ยอมซื้อมานะเพื่อแบบจะต้องการรีวิวจริงๆเพราะว่ามันมีชุดหนึ่งที่เราต้องรีวิวเป็นคู่ๆนะวันนี้นะผมมาด้วยสภาพที่แบบเซ่อๆนะเพิ่งจากงานมาคิดว่าได้ของมาแล้วก็เลยต้องเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนั่นเองนะครับโอเคงานนี้ครับเป็นงานของบันไดนะครับนี่ถ้าใครเห็นตัวชื่อมาแล้วนี่ลองดูกันเห็นไหมโฟกัส นั่นคืองาน WCF นะครับก็คืองาน WCF Dragon Ball ภาค cell saga นั่นเองนะครับเป็นงานที่แบบขออนุญาตนะครับคิดว่า ต้องมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะแกะไปว่างานหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตึ๊บ อันนี้ผมก็ แกะพร้อมเพื่อนๆเลยดูในตอนนี้เลย แทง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  งานมาจากบันไดนะไม่รู้มาจากที่ไหน เป็นล็อตเอเชียนะครับ เอาแล้ว งานเป็นกล่องนะผมก็เพิ่ง นี่มาเลย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นกล่องน้ำตาลใช่ไหมที่ทุกคนชอบเรียกกัน นี่เป็นไงบ้างเห็นด้านกับหัว ทันทันทัน ทัน ชึบ เป็นไงบ้างครับนี่เป็นเขียนว่า Dragon Ball Z นะครับของนี่ WCF นั่นเอง ด้านนี้ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่มีรูปครบเลย คนก็จะรู้จากรูปนี้แหละว่ามีอะไรบ้างก็จะมีทรัง ฟิเซอร์ไซบอร์กครับหมายเลข16เซล โงกุลร่างที่แบบขึ้นสวรรค์ไปแล้วอ่ะแล้วก็โอ้ยเบต้าร่างที่แบบอดเก่งเหลือเกินแล้วก็ทั้งอีกตัวนึงแล้วก็ตัวเนี้ยสองตัวนี้หายากมากเลยนะผมตามหา WCF 2ตัวนี้ที่แบบยืนตรงๆเท่ๆก็คือไม่ได้เลยอ่ะก็คือหมายเลข17แล้วก็18นะครับแล้วก็เจ้าหมายเลข19กับ20เนี่ยตัวดร.เกโรนี่ก็หายากเช่นกันนะครับผมพยายามจะหาแล้วก็อาจจะต้องเข้าไปที่สะพานเหล็กนะแต่ช่วงนี้มันก็ เราก็กลัวๆนะโควิด ก็ ต้องหาตามออนไลน์แล้วให้มันชัวร์ๆก่อนตามกลุ่มให้ได้นะ แล้วก็มีเจ้าตัวสุดท้าย King Co นะครับ King Co ซึ่งถ้าใครดูคลิป King Co อันเก่าผมก็ดูไปแล้วก็เป็นงาน custom ขึ้นมานะครับก็ของช่างเก่งของหู ช่างเก่งแหละขอโทษเลยนะครับ โอเคเรามา unbox กันเลยดีกว่ามาชึบ แทนแทนแทนแกะออกมาก็เป็นอย่างนี้หมดเลย ก็เป็นแมวธรรมดานะไม่ใช่แมวทองแมวทองหรือเขาเอาเสียงได้แล้ว แล้วแกะออกมาเลยผมจะแกะตัวแรกก่อน มันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 15 เกาะ 5 ตัว เฮ้ยสุ่มนี่เซ็งเป็ดเลยนะทุกคน สุ่มป่ะ โอเคไม่รู้ละแกะละไหนๆก็ซื้อมาแล้วนี่แกะแล้วนะครับตัวแรกเป็นอะไร นี่เป็นงูกุลงูกุล นี่ เห็นป่ะเห็นป่ะวะให้ทุกคนดูใกล้ๆ เห็นไหมเห็น งูกุลล่างมีปีกครับ ตัวแรกงูกุลมีปีก เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า เอาแล้วนะเรามันสายสะสมครับ ไม่ต้องกลัวเสียดายของ แกะมั่งเลย นี่ก็จะเป็นงูกุลหน้าตาอย่างนี้ให้เพื่อนเห็นชัดๆด้วย เห็นไหม นี่หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัววางตรงนี้เลย มา ตัวต่อไปตัวต่อไป สุ่มเรื่อยๆ คนอื่นแกะไงไม่รู้ผมแกะอย่างนี้แหละ นี่ทรังอาจจะไม่ใช่ของสุ่มแล้วนะ ทรังซูเปอร์ไซย่านะครับ แกะ นี่ตัวนี้นี่ <coughs> ปิดหน้าผมก่อน ให้เห็นทั้ง นี่โฟกัสแล้วนะครับก็ประมาณนี้นี่หน้าตาอย่างนี้ทั้ง ชึบ ประมาณนี้ เรามาแกะตัวต่อไปนะครับ ลุ้นเลยลุ้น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  เฮ้ยหรือผมแกะทีเดียวเลยดีกว่า ชึบ เฮ้ยมันสุ่มจริงๆด้วยเพื่อนๆมันทั้งอีกแล้ว เอาเป็นว่า ผมแจกดีกว่าตัวไหนซ้ำก็แจกโหเซ็งละผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ คือซื้อมาเป็นกล่องอ่ะคือราคาก็สุดยอดนะชุดเนี้ย คือผมว่าอยากได้อะไรรู้ไหม ต้องพูดละ เซ็งเป็ดเลยเซ็งเป็ดมากผมว่าที่ซื้อมาผมตั้งใจจะเอาหมายเลข17กับ18โอ้ยอย่างนี้จะได้มั้ยเนาะ ถ้าซ้ำเราเก็บเลยครับ โอเคผมรู้อีก ชึง ซ้ำไหมอ่ะขอ17 18เถอะ17 18เพราะมันหายากมากจริงผมก็คิดว่ามัน เฮ้ยเบจิต้า เบต้าเบต้า นี่เบต้าหน้าตาอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ เห็นปะเฮ้ย นี่ทุกคนหน้าตาอย่างนี้ น่าเอาเรื่องอ่ะหน้าตาเอาเรื่อง ฉันจะจัดการแกเจ้าคาคารอต เอาละครับเราต้องมาลุ้นกันว่ามันคือกล่องสุ่มนะครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงนะเรื่องพวกเนี้ย ว่ามันเป็นกล่องสุ่มนะผมว่าโหเสียตังค์อะ ได้ไหมอ่ะการเป็นการเปิดกล่องลุ้นเลยนะสุ่ม อีกแล้วอ่ะ เบจิต้า อันว่าไอที่เปิดมาผมจะแจกนะ อยากได้17 18 17 18ต้องมาอมเพียงอมเพียงอมเพียง โงกุนอีกแล้วโว้ย ได้โงกุนอีกแล้วอ่ะ เก็บเลย เดี๋ยวผมแจกอันว่าทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะ อันต่อไป มันจะหมดแล้วด้วยเพื่อนๆเฮ้ยอันนี้ไม่ซ้ำนะ นี่เป็น ทั้งเวอร์ชันที่ยังไม่แปลงซูเปอร์ไซย่านะครับ ผมแกะเลย นี่ทั้งนะครับ ให้ดู หน้าตาทั้ง นี่ จะเอาดาบมาตัดฟรีเซอร์แล้ว เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า เรา ตอนนี้เหลืออีก1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันครับดูนะจะได้อะไร ลุ้นนะครับ ผมจะมีบุญไหมอ่ะ อย่าบอกนะ โอ้ยทั้งอีกแล้ว ทั้ง ไม่อยากได้ทั้งแล้วเอ้ยตัวนี้หนาๆน่าจะคิงโคเนี่ย เอาแล้ว แกะ ลุ้นให้ดาวให้ดาวอะไร เร็วเร็ว เฮ้ยอย่างงกุลเว้ย เฮ้ยเซลนี่ได้เซลอ่ะ เซล2ตัวเลย อ๋อมันเป็น2ตัวเนี่ย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ กับตัวร่างเปลือกนะ ก็วันนี้สั้นๆ วางอย่างนี้แล้วกันเอาละครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับ เอาลุ้นเอา ขอให้เป็น 17 18 นะครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันจะใกล้หมดแล้วอะเหลือ5กล่อง โอ้ไม่ เซล เซ็ง ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย โคตรเซ็งอ่ะนี่อะไรเนี่ย หัวล้อแล้วครับ ได้ไหมวะ แพงด้วย ได้แล้ว หมายเลข17นะครับนี่โอ้โห นี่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  นะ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 โอ้โคตรดีใจอ่ะผมคิดว่าผมจะไม่ได้แล้วผมจะร้องไห้ แต่เราก็ได้นะเพราะว่าเรา ภาวนาหลายรอบ ท่องนะโมหลายจบในใจ เราก็ได้17แล้วครับคนรักผืนป่าธรรมชาติคนนี้นั่นเอง ไม่ใช่ผืนป่าดิเขาเป็น ภาคล่าสุดเขาเป็นนี่ใช่ไหม เป็นคนนักอนุรักษ์นี่ นี่เหลืออีกตัวหนึ่งคือ18นะครับผมต้องได้ผมต้องให้มันได้ผมอยากได้18อุ้ยอันนี้หนักอ่ะ เรายังไม่รู้นี่หว่าเดี๋ยวกลับไป ทำรุ่นนี้กันดีกว่า แกะนะครับ เราลุ้นกัน หรือว่า เย้ ได้จริงด้วย18นี่ สบายใจแล้วทุกคนแค่นี้พอปิดคลิป เดี๋ยวแกะอีก3กล่องที่เหลือนะครับ คลิปนี้ แจกแน่นอน เดี๋ยวผมลงคลิปปุ๊บก็รับชมกิจกรรมได้นะ มา ชึบ นี่18นี่แฟนคูริลินนะครับ18เจ้าหมายเลข18ของเรา ชึบ เพื่อนๆถ่ายว่าอีก3กล่องหรืออีก3กล่องนะครับว่าอะไร นี่ผมเชื่อว่านี่คิงโค เอามาลุ้นกันมา ดูถูกผิด ผิดนี่แจกเงิน1 บาท เอ้ยไม่ใช่ว่ะอ๋อหมายเลข16 นี่ จริงๆ 16 ผมมีงานเป็นของงานที่เป็นของ ค่ายหูหูซีโอนะครับ อันนั้นตัวใหญ่แล้วก็ผมชอบมาก เพราะว่ามันเหมือนสมจริงไง เป็นสเกลที่แบบเมกาแต่มันเป็นสเกลที่แบบ สมกับตัวใหญ่ของมันอะคือมันตัวใหญ่มายืนคู่กับ 18 มันก็จะเท่ไปอีกแบบไง นี่แต่จริงตัวนี้มันก็ตัวใหญ่นะ มันก็ตัวใหญ่แล้วนี่ นี่ ชัดปะ ดู นี่ หมายเลข นี่ประมาณนี้ เหลืออีก2กล่อง ผมเปิดหยิบมาเลย2กล่องสุดท้าย จริงอะอยากให้มันเป็นไอ้นี่นะ มันน่าจะเป็นคิงโคกับฟรีเซอร์ไซบอร์ก ผมเปิดตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันหนักครับ มันต้องเป็นคิงโค แสดงว่ามันจะมีกล่องเกินมาให้ไง เอาละล้นล้นล้น ล้น น่าจริงด้วยคิงโค แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นฟรีเซอร์แน่นอนเฮ้ยผมก็ตกใจว่าผมไม่รู้ไง ผมคิดว่ามันเป็นกล่องสุ่ม ก็เลยเซ็งเลยเฮ้ยเห็นมันซ้ำกันน่ะ เราก็ไม่รู้ นี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะคิงโคผมก็มีแล้วของวูกับช่างเก่งเหมือนกัน เห็นปะ เดี๋ยวมาไฮไลท์ให้ทีหลังนะ สุดท้ายก็ฟรีเซอร์แน่นอน 100% นะครับเป็นฟรีเซอร์จริงด้วย ฟรีเซอร์ไซบอร์ก ผมมีฟรีเซอร์ร่างธรรมดาอยู่ตัวหนึ่ง ที่ถ้าใครเคยเห็นนะ นี่ เรียบร้อยนะครับ เห็นปะ นี่ คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กับการเปิดกล่อง unbox สุ่มไม่สุ่มหรอกมั้ง เขาคงแถมมาให้เนาะ ให้มันครบ 15 ตัวก็แบบสมราคา ส่วนเรื่องราคานะครับ ถ้าใครถามผมจะตอบว่าอยู่ประมาณ 3,000 บาทนั่นเอง ก็ไปหามาได้นะ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ย โอเคจริงๆ เพราะจริงๆอ่ะ เราอยากได้แค่ หมายเลข 78 หาไม่ได้ แต่เอามาทั้งกล่องก็ดี เพราะว่าได้ชุดนี้ทั้งชุดเลย ก็เลยยอมแล้วกัน ส่วนที่เหลือนะครับ ขอโทษ ผมใส่กล่องก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันชึบชึบ ส่วนที่เหลือนะครับนี่เหลือ5ตัว ก็เดี๋ยวเอาไงดีแจกแล้วกันก็เดี๋ยวรอกิจกรรมแล้วกันนะหลังโพสต์คลิปนี้แล้วก็กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ลองทำกันดูนะครับว่าลองมาเล่นกัน สนุกสนุกใครได้ก็ได้ผมแจกจริงอยู่แล้วรอบที่แล้วผมก็แจกจริงครับอยากให้เพื่อนๆลองมาลุ้นกันว่าตัวเองได้กล่องอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมใส่กลับไปแล้วนะใครได้อะไรก็เอานะแล้วกัน5คน กิจกรรมนี้5คนใครได้ตัวอะไรก็ได้เลยมันจะมีเนี่ยโงกุล ทั้งเบจิต้า เนี่ย5กล่องนั่นแหละมีเซลล์ด้วย ลุ้นกันเอง แล้วประมาณนี้เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ดูนะครับไงก็ฝากขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ถ้าชมจนจบก็คุณก็ได้เล่นกิจกรรมเลยก็ได้แล้วก็อย่าดูไฮไลท์กันยังไงคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ครับกับรายการแอบโชว์โมเดลแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับการรีวิวอะไรก็แล้วแต่ไงขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับโหขอบคุณมากที่ผมได้มีคนติดตามประมาณ1,000 คนนะแล้วคนคอยดูถึงท่านผู้ชมจะบางคนไม่ติดตามผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะขอบคุณจริงๆแล้วก็ยังไงก็ฝากรับชมในคลิปต่อไปไม่ว่ารายการจะเที่ยวหรือจะอะไรก็ขอบคุณด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็แค่นี้แล้ว ชมไฮไลท์กันต่อแล้วกันนะครับไปแล้วครับ จ้า